โอ้ยได้นะได้นะขอแก้มก็ต้องเล่นสองที่ว่าได้อยู่บ่
เต้ยลาเด้อค่ะ
ขอแก้มก็ต้องเล่นสองที่ว่าได้อยู่บ่
เดินทางไปยโสก่อนค่ะ
สาวได้น้องปากก็ได้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องยันเรื่องอื่นนะสาวบ่ต้องยันเรื่องอื่นนะสาวขอนะสองเล่นสองแต่บ่ขอแก้ม
เมื่อคืน ฮ้อนเมื่อวานมาสนุกค่ะไม่มาทายเด้อค่ะขอบ
แก้มเป็นเจ้าผู้สาวแก้มกันเดินแก้มเป็นเจ้าผู้สาวแก้มกันเดินมาเอินได้บ่ถ้าตายองภาษาต้องอยู่บ้านเกียรติทินก็ได้ต้องอยู่บ้านเกียรติทินก็ได้แก้มผู้สาวเกิดนวลหนักเป็นเคยหอมใจเสื้อหอมแกเป็นหัวกอดตายใจเสื้อหอมแกเป็นหัวกอดตายขันบุญลายได้เป็นผู้น้อง
คุณแม่ค่ะเบซี่เลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ผู้น้องสิหอมแก้มสุดเดือนแต่เศร้าอาจจะลุกมาหอมมาแต่นั้นยามใดอาจจะหอมนั้นเก่าบ่แม่นหมอเดาเธอลาบ่แม่นละหมอเดาเธอลามาออกกันนะมาแก้มเจ้ามันดีแกน้องเคยอื่นแก้มปีนี้แกน้องเคยอื่นแก้มปีนี้แก้มแบบนี้ก็มันเงินมันคำแก้มแบบนี้ก็มันเงินมันคำในเมียงามต้องหาเงินเก่งในเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเป็นสิหอมเอาหอมเอากันดักอาดิสู้บ่เศร้ากันดักอาดิสู้บ่เศร้ากันเห็นแก้มเจ้าอาดิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองหัวแก้มใจลอยใส่สองหัวแก้มได้แต่เริ่มเล้าวันละยายแก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มขัวบ่ให้ผัวนอกใจสแก้มขาซ้ายให้บ่ไปหาเงินเขาจึงเอื้อนแก้มเงินคือว่าเขาจึงเอื้อนแก้มเงินคือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอแก้มไผ่บ่สำคัญ
ไปถ่ายไดมอนด์
การหอแก้มไผ่บ่สำคัญขอเราไปเหตุการณ์เพื่อจะมีเงินใส่
ไปถ่ายไดมอนด์ไป
เฮ็ดไป
ได้
มี
ไม่ขึ้น
น้องเอ้ย ใส่
มาหน้าแน่นอน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณแฟนๆพี่น้องทางโนนนารายพี่น้องจากไกลจากไกล ขอดีความสุขหลายๆครับผม เย้
บ่แม่นหมอเดาเธอละบ่แม่นหมอเดาเธอละออกไปนะมาแก้มเจ้ามันดีแกน้องเคยเอิ้นแก้มปีนี้แกน้องเคยเอิ้นแก้มปีแก้มแบบนี้ก็มันเงินมันคำแก้มแบบนี้ก็มันเงินมันคำในเมียงามต้องหาเงินเก่งในเมียงามต้องหาเงินเก่งย้ำแก้มจะแม่นหอมเอาหอมเอากันดากอาดิสู้บ่เศร้ากันดากอาดิสู้บ่เศร้ากันเห็นแก้มเจ้าอาดิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่น้ำเล้ามันละยายแก้มหัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มหัวบ่ให้ผัวนอกใจสักแก้มขาซ้ายให้บ่ไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มเงินคือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการของแก้มไผ่บ่สำคัญการของแก้มไผ่บ่สำคัญขอเราไปเหตุงานเพื่อจะมีเงินใส่
เปิดร้านไปยโสต่อค่ะ
เฮ็ดให้ มี น้องเอ้ ยใส่ ขอบคุณครับ
ฝากลงส่งก่อนทางก่อนลั่นทีแก้มสกาวเดือน
ผู้สาวใกล้ไปแต่เงาดื่มเหล้าแบน ลืมตอนไปแดกแต่แมงดาที่เทียงนาน้อย ได้เที่ยวคาเฟ่จิมของแพงลืมแกงเขียดน้อยลืมออมบักหอยจากคนคอยที่นอนเทียงนาแต่นางของแอแล้วลืมกระแทมองที่เคยเที่ยวลืมปั้นข้าวเหนียวลืมความเขียวเมื่อไปไกลตาลืมคำเคยเว่าบอกจนจำลืมคำสัญญาลืมสาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบุญปีกา ไปได้เดียวไม่มีห่วงลืมงานลืมงานแน่แล้วจริงๆไร ได้ยินแต่ข่าวว่ามีสาวเขาคอรอกายจดลงจำหายเขียนไปก็มิดซีเลียอะไรอาวรน้องนางอมรกับก้อนกินไทยแค่ใจว่าได้คิดถึงอายปวดใจเลีย แค่กันแต่นาคิดถึงกราเคยรวมชีวิตแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ ไปได้เดียวไม่มีห่วงลืมงานลืมงานแน่แล้วจริงๆได้ ได้ยินแต่ข่าวว่ามีสาวเขารอรอกายจดลงจำหายเขียนไปก็มิดซีเลียอะไรอาวรน้องนางอมรกับก้อนกีไทยแค่ใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจเลีย แค่กันแต่นาคิดถึงกราเคยรวมชีวิตแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ อยู่ใสกับไผน้ออายอยู่ใสกับไผน้ออายถ้ามีน้ำใจขอให้ส่งข่าวผู้ภาษาที่ไทยเคยบอกเกี่ยวเที่ยวเป่าส่องแต่ตาคิดถึงจังยามฟังเพลงเอาคิดถึงตอนอายเคยเคียงไกลเมื่อจากไกลมาเร็วไปกะแท้บอกลามาแล้วหัวใจน้องบอกลามาแล้วหัวใจ น้อง
ทีมงานสาวหน่อยเพชรบันแพง กราบนมัสการพระเถรานุเถระด้วยความเคารพ มื่อนี้มีโอกาสเดินทางเปิดทำการแสดง ขอบคุณ FC ครับแฟนๆจากไกลจากไกล แฟนๆจากหลายๆสถานที่ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีครับ ขอบคุณความหักความแพง ขอบคุณทุกกำลังใจ มาลัยน้ำใจจากแฟนๆ จากหน้าที่ต้นจนถึงหน้าที่สุดท้าย หยิบยื่นความม่วนซื่นให้กับแฟนๆ ผิดพลาดประการใด คำพูดใดวาจาใดกิริยาใดไม่เหมาะสม ต้องขอกราบประทานอภัยอย่างสูงเด้อ ทุกการแสดงครับฝากไปด้วยความรักความเมตตา พี่น้องมีงานมีการ อยากได้ทีมงานมาทำการแสดง สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เวลาเราไป
ยินดีรับใส่แฟนๆจากนี้ผู้อยู่ขอมีใช่ครับผู้ไปขอให้มีโชค
ยโสต่อค่ะ
ขอแฟนๆครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ลำด้วยลำด้วย ทำให้ทุกข์ให้โศกให้พยา
สวัสดีครับพวกพระเอกรถแห่ก็พระเอกน้อยพระเอกไงหมานทุกคนหมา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 นพ่อกับลูก พ่อกับลูกหมานอีกแล้วค่ะ
อุ้ยพ่อทอง
อืม
ได้ เดี๋ยวบอก
<laughs> พระเอกน้อยกับพระเอกไงพวกค่ะ
ลืมหมด
หมามาได้แล้วค่ะปัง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 สูงมือเด้อนางเอกก็ได้หลายบ่นี่
ไอ้ไปใส่แล้ว
นางเอกก็ได้หลายค่ะมานี่ <laughs> ลูกก็แหม่มค่ะ
ครับผม
คนมันหมานมานี่
เออ
ก็ลูกมาละหลายๆค่ะมานี่
ครับวันนี้
ปังปังเด้อลูกเด้อมานี่หมานหมานหมานเอาท้ายรูปเลย ปังปังเฮง โอเคหมาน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 มานี่
ฟ้อนสวยฟ้อนงามต้องมานะของเราใช่ไหมพระเอกช่องผมเนี่ยไว้ผมลงคลิป เป็นซุปเปอร์สตาร์ช่องป่ามดเลย สุดยอด เลย
เจ๊กอถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย
แต่นี่เพิ่งเริ่มถ่ายเพิ่งเริ่ม
คนแรกเลยนี่
ครบรอบ1 ปี
ครบรอบ1 ปี
วันนี้นะครับเนี่ย
วันนี้วันที่8วันนี้นะคะ
วันนี้ครบรอบ1 ปีของ
แมนครบรอบ1 ปีลูกมะนาคามาเนี่ย
ขึ้น
ปังปังคือเก่าละมันหมานเก่าละความสำเร็จมาถึงแล้ว ความสำเร็จของลูก
สุดยอด
สุดยอด
เก็บของในเต็นท์
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ